สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครัวบ้านนาเมนูเด็ดมาพาทุกคนทำกุ้งดองซีอิ๊วกันนะคะ นี่ก็คือกุ้งที่เราจะใช้ดองเนาะ ตัวไม่ใหญ่มาก แล้วก็มีงาคั่วค่ะ อันนี้มีขิงหั่นแว่นเรียบร้อย นี่ก็เทียม แล้วก็พริกจินดาแดงเนาะ ที่เราจะใช้ก็คือมี อันนี้สำหรับทำน้ำดอง ใช้ซอสยี่ห้อนี้นะคะ ก่อนอื่นเรามาทำกุ้งกันเลยค่ะ กุ้งก็คือเราล้างสะอาดดีแล้ว ไม่เอาหัวนะคะ จะใช้ไม้จิ้มฟันดึงไส้เส้นขาวมันออกเนาะ ก็แกะเลยค่ะ ใครจะเอาหางออกเลยก็ได้นะคะ จะไม่ผ่าหลังค่ะ เราจะไม่ผ่าหลัง ใช้มีดจิ้มฟัน เสียบเข้าไปตรงข้อที่สองนี่ค่ะทุกคน แล้วเราก็แกะเลย เดี๋ยวขอเวลาแกะกุ้งให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาดูขั้นตอนกันต่อไปกันนะคะ กับไม้จิ้มฟันนะคะ เข้าไปตรงข้อที่สองของกุ้ง เราก็ดึงเส้นขาวออกค่ะ ใกล้ปีใหม่แล้ว ใครชอบที่ทาน ทำ กุ้งดองก็ทำเลยค่ะ ง่ายๆ เดี๋ยวเราค่อยมาดูขั้นตอนต่อไปกันนะคะ ขอเวลาแกะกุ้งแป๊บนึงนะคะ พอเราแกะกุ้งได้ตามที่ต้องการแล้วเราก็มาดูวิธีล้างกุ้งไม่ให้คาวกันนะคะทุกคน ไอ้กุ้งตัวใสเด้งเราก็ใส่แป้งมันลงไปค่ะ ใส่แล้วก็คลุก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  ตามด้วยโซดาค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ หมดขวด แล้วเราก็จะล้างๆแบบนี้ค่ะ แช่ทิ้งไว้ ประมาณ 5 นาทีทุกคนแล้วเราค่อยมาล้างออกนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการเตรียมน้ำดองกันเลยค่ะ ต่อไปก็เป็นการทำน้ำดองของเรานะคะ จะใช้แบบซอสนี่ค่ะ ยี่ห้อนี้นะคะ ทาคุมิ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่น่าจะใช้หมดขวด อันนี้ประมาณ200มิลลิลิตรนะคะ ใส่ขิงลงไปในนี้ก่อน ตามด้วยน้ำตาลค่ะ ก็อีกอย่างหนึ่งเป็น อันนี้เหมือนเป็นเหล้าค่ะ เหล้าญี่ปุ่น เราใส่ให้มัน มีความหอม ทำให้เนื้อกุ้งเราหวาน ลดความคาวค่ะ เราได้น้ำนี้เราแล้วก็ เติมน้ำหน่อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอา น้ำซอสที่เราเนี่ยไปตั้งไฟค่ะทุกคนตั้งให้เดือดเลยค่ะ เราเอาน้ำซอสที่เราเตรียมไว้มาตั้งไฟเลยนะคะทุกคน ให้น้ำตาลละลายคือทำให้เดือดเลยค่ะ การตั้งไฟให้เดือดจะทำให้กลิ่นแอลกอฮอล์ที่เราใส่เข้าไปเนาะเป็นเหล้า พอนี่มันก็จะระเหยไปค่ะ ช่วย ละลายกลิ่นของแอลกอฮอล์ไปจะเหลือแต่ความหอมค่ะ ใช้เวลานิดนึงนะคะทุกคนรอให้เดือดก่อนค่ะ พอน้ำซอสเราเดือดแล้วนะคะน้ำซีอิ๊วเราเดือดแล้วนะ เราก็ชิมดูหน่อยค่ะ คือเอาแล้วแต่ตามชอบใจของเราเลย ก็จะมีความ หอมความหวาน มีกลิ่นของ ขิง ด้วยค่ะ เสร็จ แล้ว เราก็ไปเตรียมทำ กุ้งดองซีอิ๊วกันได้เลยนะคะแต่ว่าคือเราต้องรอ ให้น้ำของเรามันเย็นสนิทก่อนค่ะทุกคนเราถึงจะไปดองได้ ใครจะเอาไป แช่ใน ตั้งบนน้ำอ่ะบนน้ำแข็งให้มันเย็นเร็วๆหรือจะไปแช่ในตู้เย็นก็ได้นะคะ ค่อยมันเย็นแล้วเราค่อยมาดองกัน เมื่อน้ำดองของเราเย็นแล้วเราก็มาดองกันเลยนะคะทุกคนกุ้งที่เราล้างทำความสะอาดไว้แล้วเนาะ เราก็มาเรียงกุ้งใส่ไว้ในภาชนะที่มีฝาปิดได้เลยค่ะ กุ้งที่เราล้างด้วย แป้งมันกับ โซดาทำให้กุ้งเราตัวใสเด้ง นุ่มเลยนะคะ สวยงามเลยค่ะไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะทุกคน ได้แล้ว เรามาใส่น้ำดองกันเลยค่ะ ใส่ให้ท่วมเลยนะคะ ใครจะดองปลาแซลมอนก็ใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะ ใช้ด้วยกันได้เลยค่ะ แล้วก็กระเทียม พริกแดง ก็งาคั่วค่ะ ใส่ไปเลย ใครชอบมากก็ใส่ จากนั้น เราก็ปิดฝาค่ะ แล้วเอาไปแช่ในตู้เย็นนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ทานได้แล้วค่ะ หรือประมาณ 3-4 ชั่วโมง ก็รับประทานได้แล้วค่ะ กุ้งดองซีอิ๊วของเรา กุ้งดองซีอิ๊วของเราหลังจากครึ่งชั่วโมงกว่าผ่านไปนะคะ แช่มาจากในตู้เย็นเนาะ เรามาลองชิมกันดูค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไง ก็จะมีแผ่นสาหร่ายค่ะ ใสๆเด้งๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ทานพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ลองชิมกันเลยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน ใครถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ครัวบ้านนาเมนูเด็ดด้วยนะคะ พบกันเมนูต่อไปค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ